สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเรื่องปั้นคนกล้าด้วยหลัก สาม ที ครับ ทุกคนสามารถเป็นคนกล้าได้ทั้งนั้น เพียงแค่กลัวให้น้อยลงอีกนิด กล้าหาญให้มากขึ้นอีกหน่อย เริ่มจาก สาม ที ได้แก่ try trust แล้วก็ tell เพื่อให้พนักงานสามารถรับผิดชอบงานที่ยากขึ้นได้ สามารถจัดการกับความเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น และเริ่มที่จะพูดแสดงความคิดเห็นของตัวเองในเรื่องสำคัญสำคัญ โดยผู้จัดการหรือผู้บริหารต้องเป็นคนเริ่มกระตุ้นให้พนักงานเกิดความกล้าสามประการดังนี้ กล้าที่จะลอง try หากคุณต้องการพนักงานของคุณก้าวขึ้นมาอยู่หัวแถว คุณต้องกระตุ้นให้พวกเขากล้าที่จะลอง กล้าที่จะคิด นำเสนอสิ่งแปลกใหม่และลงมือทำ กระตุ้นให้พนักงานของคุณได้เป็นผู้นำในการทำสิ่งใหม่ๆ หรือพยายามที่จะเป็นที่หนึ่งให้ได้ เพื่อให้พวกเขาเปิดรับความท้าทายใหม่ๆ ได้ฝึกฝนทักษะต่างๆอยู่เสมอ และทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้น แม้เพียงเล็กน้อย ก็ดีกว่าไม่กล้าที่จะลอง วิธีการที่ช่วยพนักงานกล้าที่จะลองมีสามประการดังนี้ หนึ่ง ย้ำเตือนว่าสิ่งใดเป็นความเสี่ยงและสิ่งใดที่ไม่เสี่ยง โดยปกติแล้วความเสี่ยงจากการไม่ลงมือทำน่ากลัวกว่าการลงมือทำเสียอีก เมื่อพนักงานได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ยาก ให้เน้นย้ำกับพวกเขาถึงอันตรายที่เกิดขึ้น การไม่กล้ายอมรับความเสี่ยง ซึ่งรวมถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับตัวของพนักงานเอง ผลกระทบต่อการพัฒนาในการสายอาชีพก็แย่ที่สุดคือผลกระทบต่อความมั่นคงในหน้าที่การงาน สอง ดึงจุดแข็งของพนักงานออกมา ดึงจุดแข็งและความสามารถที่พนักงานมีอยู่ออกมาใช้ เมื่อพนักงานได้รับมอบหมายงานหรือโปรเจกต์ใหม่สุดหิน ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะกล้า ถึงแม้พวกเขาจะมีประสบการณ์ในการทำงานยากๆไม่มากนักก็ตาม สาม ให้งานที่พนักงานได้มีโอกาสพิสูจน์ตัวเอง เตรียมงานที่ท้าทายที่จะทำให้พนักงานได้พิสูจน์ตัวเองเอาไว้ บทพิสูจน์นี้จะนำมาของพลังและแรงจูงใจในการทำงานอย่างกล้าหาญ การกล้าที่จะเชื่อ trust หากคุณต้องการให้พนักงานมอบความไว้วางใจให้กับผู้อื่น สอนให้พวกเขากล้าที่จะเชื่อใจผู้อื่น ซึ่งจะทำให้พนักงานสามารถปล่อยวางจากการพยายามควบคุมสถานการณ์ หรือพยายามเอาชนะสิ่งต่างๆด้วยตนเอง และมอบความไว้วางใจไว้ที่คนอื่นๆรอบตัว เป็นคนจัดการเรื่องนั้นแทน เพื่อให้พวกเขาเปิดรับการเปลี่ยนแปลงและไม่เสียเวลาไปกับความระแวงแคลงใจ คุณสามารถใช้วิธีการสร้างความกล้าที่จะเชื่อดังนี้ หนึ่ง สร้างความเชื่อใจมาก่อน อย่าพยายามที่จะสร้างความเชื่อใจด้วยการแลกเปลี่ยน ผมจะเชื่อคุณถ้าคุณเชื่อผมก่อน ซึ่งมักจะจบด้วยการไม่มีใครเชื่อใครในที่สุด ดังนั้นจึงต้องกล้าที่จะเชื่อใจตัวเขาก่อนที่จะเรียกร้องให้เขาเชื่อใจในตัวเรา สอง สร้างความเชื่อใจในทันที ความเชื่อใจสามารถสร้างได้อย่างรวดเร็ว ในเงื่อนไขที่เหมาะสม สร้างสภาพแวดล้อมแห่งความเชื่อใจ โดยกำหนดกฎพื้นฐานของพนักงาน เช่น ในการรักษาความเชื่อมั่น การเคารพผู้อื่น และการเป็นมืออาชีพตัวจริง สาม สร้างมาตรฐาน ก่อนอื่นต้องหาความรู้จากพนักงานแต่ละคน รู้ว่าเขาเป็นใคร เขาทำอะไรที่มีคุณค่าบ้าง และหามาตรฐานให้พบถึงสิ่งที่ควรเชื่อ โดยการขอพนักงานของคุณแต่ละคน เติมข้อความต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ ฉันจะเชื่อคุณต่อเมื่อจุดจุดจุด การกล้าที่จะพูด เทล หากคุณต้องการพนักงานของคุณพูดในสิ่งที่อยู่ในใจออกมา ต้องกระตุ้นให้พนักงานกล้าที่จะพูด ซึ่งจะทำให้พนักงานได้มีส่วนร่วมกับคนอื่นๆอย่างเปิดเผยและมั่นใจ ให้พนักงานได้ยกประเด็นที่จัดการได้ยากขึ้นมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเสนอคำแนะนำภายในทีม ซึ่งวิธีที่จะช่วยพนักงานกล้าที่จะพูดได้แก่ หนึ่ง กระตุ้นด้วยความแม่นยำ เพื่อให้คุณสามารถกระตุ้นให้พนักงานกล้าพูดได้อย่างถูกต้อง ต้องอาศัยความคิดไตร่ตรองและความแม่นยำพอสมควร โดยการถามพวกเขาเพื่อให้ทราบสิ่งที่เขาต้องการพูด และสิ่งที่เขาคาดหวังว่าจะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง สอง ตอบสนองอย่างรวดเร็ว เมื่อพนักงานรวบรวมความกล้าที่จะพูด คุณต้องพร้อมที่จะรับฟังเขาด้วย หากคุณกลับปิดหูไม่สนใจรับฟังเขา ย่อมทำให้พนักงานรู้สึกท้อถอย ดังนั้นจงเคารพและส่งเสริมความกล้าที่จะพูด โดยรับฟังพนักงานและตอบสนองสิ่งที่เขาพูดโดยไม่รอช้า สาม ระมัดระวังความคาดหวังของคุณ ในฐานะผู้จัดการหรือผู้บริหาร คุณอาจต้องคิดว่าคุณต้องการให้พนักงานของคุณกล้าที่จะพูด แต่เมื่อเขาเริ่มพูดออกมา คุณกลับคิดอีกอย่างหนึ่ง บอกกับตัวเองจงรับฟังในสิ่งที่พนักงานพูด ไม่ว่ามันจะยากลำบากเพียงใด และระมัดระวังอย่างตอบสนองอย่างบุ่มบาม หรือต่อต้านความคิดของเขา ที่สำคัญตัวคุณเองจะต้องกล้าที่จะพูดถึงเช่นเดียวกัน อย่าให้ความกลัวบั่นทอนศักยภาพในตัวของพนักงานของคุณ หนทางเอาชนะความกลัวเริ่มต้นที่การกล้าลอง กล้าเชื่อและกล้าพูด ขอบคุณครับ